เอาละครับผมหลังจากที่เราตบ GN ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ได้การ์ดเซอร์ไวมาเป็นที่เรียบร้อยมันใช่ไหมเนี่ยเอาละฮะแต่ผมจะจำเรื่องจะจำไม่ผิด ได้การ์ดเซอร์ไวมาจากอะไรวะแต่จำได้ว่าเมื่อเราได้การ์ดนั้นมาเราจะแปลงร่างเป็นไนท์เซอร์ไวได้นะฮะคราวนี้เราก็จะมาเล่นเป็นไนท์เซอร์ไวกันบ้าง เอาละก็ Origin Design ฮะความจริงแล้วก็อยากจะแบบเป็นไนท์เซอร์ไวไปทั้งตลอดเลยนะแต่มันดูไม่เท่ฮะเราต้องเอาเป็น Original Design ก่อนนะฮะ เอาละเหยื่อคนแรกของเรา
俺は迷わない。
จะเป็นคนแรกที่โดนการ์ดเซอร์ไวฆ่าจัดการ โอ้สงสารคุณฮิคาวะ คุณฮิคาวะ ชาร์จก่อนเลยฮะเอาละเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นร่างเซอร์ไวกันหน่อยนะ เขาไม่เข้ามาด้วยโอ้โหเขาไม่เข้ามาเพราะเรายิงนี่เอง เฮ้ยเขาต่อยบอก นี่
こんなものか。
สับฟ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 ับ
どうした？
ไม่มั่นใจว่าร่างเซอร์ไวมันจะมีเวลาจำกัดแบบเดียวกับไอ้ร่างอื่นป่ะเนี่ย โอ้โห combo โคตรโหด จบไหมล่ะจบเลยไหมล่ะโอ้จบเร็วมาก ฮึบ นี่ฮะนี่เรียกว่า evolution และวิวัฒนาการนะฮะโอ้โห จากค้างคาวตัวสีดำกลายเป็นรถค้างคาว เฮ้ยถ้าโอเค
どうした？
แต่ความรู้สึกส่วนตัวนะรู้สึกว่าร่างเซอร์ไวมันก็ดูอลังการงานสร้างดีนะแต่แบบ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่เราพี่หมีไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ร่างเซอร์ไวอ่ะ
こんなものか。
มาโอ้โหเฮ้ยเจ้ฮันเน่ฮันเน่อย่า กาดดีกว่าฮะกาดดีกว่า นี่การกระทำอยู่ฝ่ายเดียวนี่เป็นสิทธิของผู้เล่น โอ้ไม่น่าเลยไอ้เอ้ยโอ้โหกรอบมาหมดเลยกันตอนนี้กรอบมาหมดอะไรกันตอนนี้ฮะ เหลือหรือไม่ได้มันเหลือมาทำไมหน่อยนึงเลือดนะฮะ
こんなものか。
มา ให้โอกาสคุณนิคาว่า โอ้โห ยอมมอบ ล็อกเป้า ถ้าตามเนื้อเรื่องจริงๆนะในซีรีส์รู้สึกว่าเขาจะวิ่งชนเลยใช่ป่ะจะขับรถแบบวิ่งใส่เลยอะ
相手にならんな。
ก็เป็นความน่าเสียดายนะแต่ความรู้สึกของพี่หมีส่วนตัวเลยนะที่ในซีรีส์ของ
仮面ライダー
Master Ryuki นอกจากตัวละครการใช้การ์ด
戦う理由はそれだけ。
monster แล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พี่หมีชอบในซีรีส์นี้มากเลยก็คือรถฮะรถข้ามมิติอ่ะ น่าเสียดายที่แบบมันไม่มาปรากฏโอ้ย <laughs> ในซีรีส์หรือในแบบในเกมอีกเลยนะมันแบบน่าเสียดายมากเลยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาสมเป็นเทพแห่งความมืด นี่ได้มา ใส่การ์ด อ่ะดิให้ตีหนึ่งที ตีหนึ่งทีแต่ยาวนะบอกก่อนนะตีหนึ่งที combo ยาวนะ คือปับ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 นี่ จับ
どうした
จะได้แปลงร่างไหมเนี่ยรอบนี้
こんなものか。
อ่ะไม่ต้องละแปลงลงแปลงร่าง อยู่ในร่างนี้แหละ แล้วก็ มาโอ้โหไม่ยอมเว้ย แน่เฮ้ยมันเกินนะอารยะขัดขืนเฮ้ยอารยะขัดขืนเหรอฮะ มานี่ ก็ดีไซน์สวยนะเซอร์ไวก็พอดีไซน์สวยนะแต่ทำไมถ้าต่อสู้มันดูเหมือนกับมันความรุนแรงมันไม่เท่ากับ ไอ้การ์ด Final Ven ปกติก็ไม่รู้นะความรู้สึกนะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ กระโดดถีบนี่ไรเดอร์จัมป์ไหมล่ะชาร์จก่อนเลยครับไม่เข้ามาชาร์จเลย อะไรจริงๆจ้องหน้ากันอีกนานไหมโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันเข้ามาตอนไหนวะ ผมไม่เห็น ได้มา ตีนี่ นี่ รวบรวมพลังดาบ อ้าวโอ้ยเฮ้ยอุ้ยลำลมเว้ย เป็นไงล่ะ ชาร์จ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 
決まりだな。
ปับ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 อย่าไปใช้การ์ดไอ้นี่ดีกว่าฮะ
甘いな。
เราอย่าไปใช้การ์ดปืนดีกว่าฮะไม่ได้มีอะไรช่วยกันเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่างเงี้ยล่ะ อันแน่เนี่ยคันนี้ยอมเหรอ ตุ้ม เปลี่ยนร่าง เอาจริงๆอยากให้แบบขับพุ่งรถชนเลยนะในฉากแบบเนี้ยขับพุ่งชนเลยได้ปะ
どうした？相手にならんな。
ถ้าจะไม่ผิดในซีรีส์ของ
仮面ライダー
Master Ryuki รู้สึกว่าทางฝั่งอเมริกาเขาจะเอาไปต่อยอดต่อเป็น
戦う理由は
Dragon Knight ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะฮะเวลาเรา search คำว่า Master Knight เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาเจอคำว่า Dragon Knight บ่อยมากเลยนะ นี่เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้เห็นตีนเมื่อกี้ผมเห็นอะไรผมเห็นตีนใช่ไหม แต่ไม่มีอันนี้เราจะไม่มีนี่เว้ยไม่มี automatic นะ ฟึบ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 เนี่ยกันได้หมดอะแน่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 ฮัจะปุ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาหัวโมงเหรอฮะคุณไก่เฮ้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 คุณไก่เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ไปไป
甘いな。
นี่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 
こんなもの。
คอมโบเขาเล่นกันอย่างงี้ โอ้ยโหเอาตีมาแย่เอาตีมาแย่นิสัยไม่ดี
甘いな。
ใส่ไม่ดีชาร์จเต็มเลยแล้วกัน
甘いな。
อย่างไงจับ ชอบจริงๆเลยถ้าจับเมื่อกี้เหมือนไนท์เอาหัวขวิดไงไม่รู้ ถือว่าให้เกียรติแล้วกัน สับแบบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าว Climax Time ตอนไหนวะเนี่ยเอาวิ่งเข้ามาสิเอามาสิ ฮันแน่ฮันแน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาดันเว้ยเขาดันเว้ย สู้เขาสู้เขาน้องจอยน้องจอยสู้เขา อุ้ย อ่ะ วิวัฒนาการ evolution มา เนี่ย มันขัดใจตรงเนี้ยใน ท่า final สุดท้ายเนี่ย Climax Time คือมันน่าจะแบบ พุ่งชนเข้าไปเลยอ่ะ กิ้งหลบโอ้ยโอ้โหสายกิ้งหลบ อันแน่ไม่จับไม่ได้เว้ยได้ชาร์จก่อนก็ได้อันแน่อันแน่ เอ้ยชับฟับฟับฟับฮึบกิ้งหลบอุ้ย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 ได้ได้ได้มาสินะนี่เอาการมาสู้เลย ไม่มาก็ช้านะไม่ช้าก็ช้านะจะต่อยไหมล่ะ นี่ฟับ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  เอาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้การ์ดหมดพอดี
決まりだ。
ฮึ
どうした？
ฮึบกระโดดถีบ อ่ะเรียกดาบมาใช้
決まりだな。
ฟับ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 แทงแทงแทงสวบสวบสวบโอ้โหกันได้หมดเว้ยเฮ้ยโอ้โหเขาเล่นหลัง
こんなもの。
ตบหลังเหรอตลบหลังเหรอกล้าตลบหลังเหรอฮะ มา ฮึบการอีกรอบนึง
こんなものか。
กลัวเขาไม่ตายฮะขอฟันอีกหน่อยแล้วกัน
どうし
นี่โอเคเอ้าการ์ดโอ้โห
た？
ลืมไปใช้การ์ดไอใช้การ์ดไปแล้ว
甘いな。
ถอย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 ฮะ จบไม่สวยไม่ใช่เราฮะ มา ตวบ combo แค่2ฮิตนะ
こんなものか。悪く思うな。仮面ライダーだから戦う理由はそれだけだ。
โดยส่วนตัวนะพี่หมีชอบเข็มขัดของซีรีส์ริวคีมากเลยนะมันดูเรียบง่ายนะแต่ว่ามันดูมีเสน่ห์ดีอ่ะ นี่ ชาร์จให้เต็มเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาดิ อย่าเพิ่งเข้ามา ไรเดอร์ที่ดีต้องรอให้ฝั่งตรงข้ามเขาพร้อมก่อน เข้าใจไหม ไรเดอร์ที่ดีอ่ะอ๋อลืมไปมันเป็นไรเดอร์ไม่ดีนี่หว่า
甘いな。
เกาะแตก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  เกาะแตก ต่อย นี่เอาให้ครบเอาให้ครบ combo เลยทีเดียว มา ชีเดโบซอยไม่ใช่ เกือบสุดเว้ย ปึ๊บ มาแล้วฮะ ตุ้ม พอเปลี่ยนร่างเป็นเซอร์ไวรู้สึกการชาร์จจะไวขึ้นกว่าเดิมด้วยนะฮึบถอยหลังก่อน ชาร์จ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 ไม่เข้ามาไม่เข้ามาชาร์จเต็มนะ ไม่เข้ามาชาร์จเต็มนะ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ สับ ฟับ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  ชาร์จชาร์จชาร์จโคตรไวอ่ะ เฮ้ยชิบหายเอ้ยเกือบอุ้ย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 เกือบเกือบ เล่นอะไรของคุณ มันหวาดเสียวนะเฮ้ยโห ฮ่า อุ้ยคนนี้เขายื้อไว้เขายื้อเอาเรื่องไว้ ปึ๊บ จบได้สวย ตั้งแต่เล่นโหมด arcade มานะฮะแทบจะไม่ได้เจอมาสเตอร์ตัวนี้ปรากฏตัวออกมาให้หมีได้สู้ เท่าไหร่เลยแทบจะตั้งแต่เล่นมาแทบจะไม่โผล่เลยมั้งเนี่ยคิบะ เนี่ย น่าสนใจนะ ไอ้แน่อันแน่บอกน่าสนใจปุ๊บมาเลยเหรอ นี่น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจโอ้โอ้สไลด์มาสไลด์มา สไลด์มาด้วย อุ้ยข้าโคตรเท่เป็นไงล่ะสไลด์มาทำไมฮะ นี่ เอาบ้องข้าวหลามไปก่อนไม่ใช่ นี่นี่นี่ นี่ชาร์จดาบมา ไม่เข้าเอาเฮ้ยเขาไม่เข้าเลยเฮ้ยไม่เข้าเลยเหรอโดนแค่นี้ โดนแค่นี้ไม่เข้าเลยเหรอ เฮ้ยโดนแค่นี้ไม่เข้าเลยเหรอเฮ้ยขออีกสัก combo ได้ไหมหมั่นไส้อ่ะ หมั่นไส้หมั่นไส้ส่วนตัว ค้างคาวปะทะค้างคาว แต่เราเป็นค้างคาวรุ่นพี่ อย่ามาแหยมกับรุ่นพี่ ที่นี่มันมาสไลเดอร์
甘いな。
ทีวีซีรีส์ Mask Rider กับทีวีซีรีส์อุลตร้าแมนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ต่อเนื่องกันมานะเอาจริงๆนะแล้วก็ในเนื้อเรื่องของทีวีซีรีส์ทั้งสองอย่างเนี้ยไทม์ไลน์มันแตกต่างพอสมควรเลยนะ
どうした？
อุลตร้าแมนที่จะได้เห็นความสามัคคีคือพลังของพี่น้องอุลตร้าเนาะแต่ในมาสค์ไรเดอร์นี่เอามาย่ำยีกันเองนะฮะ อะไร ได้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 ฟันฟันฟันนี่นี่นี่ นี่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  combo เดียวให้จบ ลุกขึ้นมาหมันไส้อุ้ยโอ้โหมันกระโดดฟันเอ้ยกระโดดถีบกระโดดถีบยอดหน้าฮะมานี่เฮ้ยไปเน้นรุ่นน้องโอ้ย โดนอะไรวะเฮ้ยยี่มาโดดเตะได้คนเดียวเหรอฮะเฮ้ยเป็นแค่รุ่นน้องอย่าลิอาจเฮ้ย ถึงรุ่นน้องจะเป็นซีรีส์หลักก็เถอะ เป็นตัวเอกเหรอเฮ้ยแล้วไง ความหล่อและความเท่มันต่างกันอ่ะนี่เป็นไงอยู่ดีๆคิดเสียงหล่อ สวบ
どうした？
มาเจอกันเราจำนายได้นายเป็นมาสค์ไรเดอร์เอ็มเพลอ
自分の弱さ。
เราจำนายได้
先輩、お手柔らかにお願いします。
เฮ้ยเซนไปด้วยโหถ้าจะไม่มีคำว่าเซนไปแปลว่าลูกพี่ป่ะอ๋อรุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่ รู้จักสามัคคีดีนี่รู้จักนี่ คารวะผู้ใหญ่ ปั๊บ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  มันกันทุกจังหวะเลยแล้วมันก็บอกว่าเราเป็นรุ่นพี่นี่มันก็เกินไปชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลยเอ้ายืนชาร์จด้วยกันเหรอเอ้าได้นะได้นะไม่มีปัญหานะยืนชาร์จด้วยกันได้นะได้หมดถ้าสดชื่นนะ โอ้โห combo ยาว ไม่ก่อไม่แตก ไม่ได้ไม่ให้ นี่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 เป็นรุ่นน้องก็ทำตัวดีๆ ทำตัวดีๆทำตัวดีๆนี่ สับ
決まりだな。
จับโอ้ไม่ให้จับกระโดดเตะเฮ้ย วับไปได้ไงเอ้ยฟันเฮ้ยฟันโดนเหรอเขาจะยิงหลบอีเอาไงล่ะฮะ
甘いな。こんなもの。
แหม่ขออีกหน่อยเถอะ อุ้ยหูเตะทะลุอีกแล้วอ่ะ มานี่ ฟันเตะ วิ่งเข้าไป แล้วก็มาโอ้โหอยู่ตรงนี้ตอนนั้นแค่สาวสายโยสโนอยู่นี่ยาอยู่มานี่ชิโนไซยาเซยุกิโนวานานี Get I do
甘
เอาไงดีนะกระโดดเตะดีกว่าฮะพอแล้วกระโดดเตะปุ๊บโอ้โห โอ้โหหลบสองรอบเลยโอ้โห ยอสอ๋อได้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 จังหวะนี้เราต้อง อย่าเพิ่งดิเฮ้ยโอ้ยชึบอุ้ยชึบอุ้ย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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะเราจะเอาการนะ เอ้ยเอ้ยกดผิดโอ้โหไอชีวิต เดี๋ยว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  นี่ฮะจะใช้การนะฮะ นี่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 เดินแบบคูๆเดินแบบคูๆอ่ะเอาดิเอาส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 ินี่เราเดินแบบคูๆเลยเอาการหมดฮะโอ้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  อันแน่นั่นแน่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 เอาตีมาแย่กับดาบเนี่ยนะฮะ รู้จักไหมวิชาเพลงกระบี่กระบองอ่ะเฮ้เฮ้เออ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  เดี๋ยวชื่อปุ๊บ สับ สับ จับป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 ับเฮ้ยชึบเฮ้ยหัวมันตีนแย่เว้ย ฮึบไอ ได้ได้ขอเป็นเซอร์ไวหน่อยก็ได้ เพราะเซอร์ไวท่ามันยาวเรื่องของเรื่องคือเซอร์ไวท่ามันยาวมาก แน่แน่มานี่ นี่ไอ มา ได้เวลานักคอมพิวของเจ้าแล้ว เชื่อ เนี่ย ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าถ้าตัวละครอย่างมาสเตอร์คนอื่นได้การ์ดเซอร์ไวไปเนี่ยจะอัปเกรดเท่ขนาดไหนนะ อยากรู้เหมือนกันนะเพราะว่าในซีรีส์จะมีแค่2ตัวแล้วก็ในซีรีส์ยังเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่แบบมาสเตอร์ริวคิเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่แบบมีฉากจบเยอะ เยอะที่สุดเลยพี่หมีก็ยังตามไม่ครบนะว่ามีทั้งหมดกี่ตอนกันแน่นะฉากจบ
たとえどんな相手でも俺は勝つ。俺は迷わない。
เฮีย ผมดำในนี้เขาผมดำแดงไง กระโดดถอยหลังเตะโอ้โหอันแน่ โอ้โหเขาไม่ยอมเว้ย โอ้ยี่ไงตีนถึงนะเฮ้ย ฮึบชึบ กระโดดถอยหลังอุ้ยโอ้โหถอยหลังไม่ทันถอยหลังไม่ทันเฮ้ยเฮ้ยจะมาตาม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 มาตาเหรอมาตามมาตามมาตาเหรอเดี๋ยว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  นี่ เฮ้ยชึบปึ๊บอันแน่อันแน่นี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 ่สิ แน่แน่ โอ้โห โหท่าเมื่อกี้ไปก่อแตกได้นะฮะน่ะ เอาละได้เวลาคอมโบละ มา ฮึบปึ๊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 บอุ้ยโอ้โหคอมโบท่าอยู่ทำไมมันตบได้ฮะเออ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  โอ้ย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 ขี่กระโหลกโอ้โหโอ้ยโอ้ยเตะเคาน์เตอร์เลยเฮ้ยมาได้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 เกาะแตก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 แล้วก็ สับแบบไม่ยั้งสับแบบไม่เกรงใจใคร เฮ้ไม่ว่าจะเป็นก๊อปปี้ร่างใครก็ไม่สน มาคุณถมดำผมถมเงินน่ะมาสิ จัดไปให้สุดน้องจอย โอ้ย ขออนุญาตพักนิ้ว10 วินาทีฮะ
どうした？
กิ้งหลบอุ้ย หลบแล้วนะหลบแล้วนะ ชาร์จก็ชาร์จดิชาร์จก็ชาร์จ แน่ แน่แน่แน่เอาตีมาแบบนี้ไม่ได้ เอามาแบบนี้ มันไม่สุภาพ การ์ดเลยอ้าวนั่นแหละนั่นแหละนี่รอแบบนั้นมานานแล้วบอกเลยรอแบบเมื่อกี้มานานแล้วนี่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 ใส่การ์ดแล้วแบบนี้เลย ใส่การ์ดแล้วเดิน การ์ดหมดดีกว่า เอ้ยแน่โอ้โหจับกับจับอ้าวอ้าวมาชาร์จจากระยะไกลอีกก็ได้เนี่ย โอ้โหเก่ากล่องมันไม่แตกอ่ะ ได้เลียการ์ดก่อน เฮ้ยโอ้โหสุสานจะเสียบจากระยะไกลฮะ โอ้โหแตกไหมเนี่ยฮึบโอ้ยโอ้โหกระโดดต้องกระโดดให้โดนนะฮะแบบว่ากลัวเกาะแตกฮะถ้าเกาะแตกนี่ ฮะไอสิ่งที่เราทำกับเขาไว้มันจะกลับมาคืนสนองฮะ <laughs> กิ้งหลบเฮ้ยดีกิ้งหลบ ได้ไปล่าเป็นเซอร์ไวโอ้ย
甘い。
ผิดจังหวะ อีว่ามันไม่ได้ด้วยนะมันไม่ใช่มาสเตอร์ตัวมันไม่ใช่มาสเตอร์อีกฝั่งไอฝั่งนี้ด้วยนะ
甘い。
เอาไหมเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ คนรับคำท้าด้วย รับคำท้าเข้าไปให้สุดสิฮะรับคำท้าไปให้สุดฮะ รับคำท้าต้องไปให้สุด โอ้ยไม่ไหว <laughs> แต่แค่นี้ น้องจอยบอกใช้หนูเบาๆหน่อยพี่ เสื่อม ไม่มั่นใจว่าจะตายหรือเปล่านะยิ่งเราทำ stage ของไอการกดเมื่อกี้ได้น้อยมากเท่าไหร่เนี่ยความแรงของค่าก็จะน้อยลงตามด้วยนะ
こんなもんか。
โอ้รอดฮะ
相手にならんな。
アーケードモードだよ。
เอาละครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการเล่น Masked Rider Knight นะฮะหนึ่งใน Masked Rider Series ของ Masked Rider Ryuki นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะถ้าหากมีข้อมูลประการใดผิดพลาดนะครับผมในเรื่องของซีรีส์ Masked Rider Ryuki เนี่ยน่าจะเป็น Masked Rider ยุคบุกเบิกเนาะที่เอาไรเดอร์มาห้ำหั่นกันเองแล้วกันเนาะซึ่งในตัวของซีรีส์ริวคีเนี่ยพี่หมีก็ต้องขอยอมรับว่ามีหลายตัวเลยที่เป็นขวัญใจของพี่หมีแล้วก็มี เนื้อเรื่องที่น่าติดตามหลายอย่างมาก แล้วก็ฉากจบที่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะว่าพี่หมีไม่รู้จริงๆว่าในฉากจบจริงๆเนี่ยของ Masked Rider Ryuki นั้นนะฮะเขาจบยังไงเพราะว่ามันเยอะจริงๆเนี่ยอันนี้อยากเมาท์มอยมากเลย คือถ้าใครรู้นะฮะช่วยคอมเมนต์บอกนิดนึงก็จะดีมากเลย เพราะว่ามันมีทั้งฉากจบตามซีรีส์ใช่ไหมและฉากจบ The Movie แล้วก็มีฉากจบแบบแตกลายเยอะมากเลย ถ้าจำไม่ผิดเขาบอกว่ามีทั้ง 4-5 ลายอ่ะซึ่งพี่หมีได้ดูจริงๆประมาณ 3 ลายอ่ะประมาณ 3 ลายก็คือตัวของซีรีส์แล้วก็ The Movie ที่มันมีน้องสวอนอ่ะมาสไรเดอร์หญิงสีขาวน่ารักอ่ะประมาณนั้นแหละฮะ แต่ก็อีกซีรีส์หนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นตามไทม์ไลน์อะไรสักอย่างพี่หมีก็จำไม่ได้แล้วไปดูมารอบหนึ่งนะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณเหล่าเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมเอาละครับผมถ้าอย่างนั้นฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่หมีขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะฮะเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ใน Kamen Rider Climax Hero Version OOO กันอีกนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม